สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนกรกฎาคม กระเบื้องยางยี่ห้อล็อกโคโค่ทุกลายปกติแผ่นละ เจ็ดสิบเจ็ด บาท พิเศษ หกสิบเก้า บาท skim coat ยี่ห้อจระเข้สมูทขนาด ห้า กิโลกรัม ปกติแกลลอนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พิเศษ เก้าสิบเก้า บาท สี ไอ ซี ไอ รุ่นอินสปายกึ่งเงา ขนาด เก้า ลิตร ปกติถังละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท พิเศษ เก้าร้อยแปดสิบห้า บาท ลูกบิดยี่ห้อเฮเฟเล่ ปกติชุดละ สองร้อยยี่สิบ บาท พิเศษ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หลอดทอร์นาโด แอล อี ดี ยี่ห้ออีฟ ขนาด ห้า วัตต์ ปกติหลอดละ หกสิบสอง บาท พิเศษ สี่สิบเก้า บาท ชักโครกยี่ห้อสตาร์ สีขาว และอ่างล้างหน้ายี่ห้อสตาร์ รุ่นเวเนซ่า สีขาว ปกติชุดละ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท พิเศษ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปืนยิงกาวขนาด สิบห้า นิ้ว ปกติอันละ หกร้อยแปดสิบ บาท ซื้อหนึ่งอันแถมโพลียูซีน ชาเคิล หกร้อย มิลลิลิตร ขาว มูลค่า สองร้อยยี่สิบ บาท ตู้ควบคุมไฟ เซฟทีคัท สิบสอง ช่อง ขนาด ห้าสิบ แอมป์ ปกติเครื่องละ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซื้อหนึ่งเครื่องแถมตู้ควบคุมไฟ ยี่ห้อ ซี เค วาย ช็อต เกิน สอง ช่อง สามสิบสอง แอมป์ มูลค่า สี่ร้อยสี่สิบ บาท ปั๊มอัตโนมัติ ยี่ห้อฮิตาชิ รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ปกติเครื่องละ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อหนึ่งเครื่อง รับคูปองโลตัส มูลค่า สามร้อย บาท โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สอง แปด เจ็ด แปด จังหวัดจันทบุรีนำพลังมวลชนร่วมปลูกป่าชายเลนในโครงการจันทบุรีปลูกสามป่า ประชารัฐประสานใจเทิดไท้องค์ราชัน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตัวแทนชาวจันทร์ชุดแรก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมกู้ภัยจิตอาสานำอุปกรณ์และกำลังพล เดินทางช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่สกลนคร ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่องรายการที่ สี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ จังหวัดจันทบุรีนำพลังมวลชน ร่วมปลูกป่าชายเลนในโครงการ จันทบุรีปลูกสามป่า ประชารัฐประสานใจเทิดไท้องค์ราชัน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ที่บริเวณแปลงปลูกป่าชายเลนบ้านเขาช่องโกรนหมู่ที่ เก้า ตำบลหนองชิม อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าชายเลนในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเลนปากน้ำเวน นายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ นักเรียน นักศึกษา และประชาชนจิตอาสาชาวจังหวัดจันทบุรี ร่วมกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ในโครงการจันทบุรีปลูกสามป่า ประชารัฐประสานใจเทิดไท้องค์ราชัน โดยดำเนินการปลูกครั้งนี้จำนวน สาม ไร่ ใช้ต้นกล้าโกงกางจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสิบ ต้น โครงการจันทบุรีปลูกสามป่า ประชารัฐประสานใจเทิดไท้องค์ราชัน นอกจากจัดขึ้นเพื่อการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบ แล้ว พร้อมกันนี้ยังเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวและปรับปรุงระบบนิเวศ ฟื้นฟูพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์ และยังเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วม ปลุกจิตสำนึกให้ทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคประชาสังคม ภาคเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า หันมาให้ความสำคัญต่อการดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งนี้นอกจากจัดให้มีการปลูกป่าที่บริเวณแปลงปลูกป่าชายเลนบ้านเขาช่องโกรน หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองชิม อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรีแล้ว ทางจังหวัดยังกำหนดจัดกิจกรรมการปลูกป่าอีก สอง จุด คือที่บ้านวังอีแอน หมู่ที่ แปด ตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมว เป็นแปลงปลูกป่าในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าขุนซ่อง และที่แปลงปลูกป่าบ้านคลองกระทา หมู่ที่ สอง ตำบลปะตง อำเภอสอยดาว ซึ่งเป็นการปลูกป่าบกในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวอีกด้วย ตัวแทนชาวจันทร์ชุดแรก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พร้อมกู้ภัย จิตอาสา นำอุปกรณ์และกำลังพลเดินทางช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่สกลนคร วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ศูนย์ปฏิบัติราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นายธนพลกิจการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นายเซ้งปิยธรรมวุฒิกุล นายกสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี พร้อมด้วยสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดจันทบุรี ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน สมาชิกสภาจังหวัด เตรียมเป็นตัวแทนชาวจันทบุรีชุดแรก นำเรืออุปกรณ์เครื่องมือกู้ชีพ กู้ภัย สิ่งของอุปโภคบริโภค น้ำดื่ม และโรงครัว พร้อมกำลังอาสาสมัครจิตอาสา เจ้าหน้าที่กู้ภัย เดินทางไปให้การช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร นายธนพลกิจการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เปิดเผย หลังจากเมื่อวานนี้ได้มีการประสานความช่วยเหลือไปที่จังหวัดสกลนคร หลังทราบข่าวถึงความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากอุทกภัย ซึ่งถือว่าหนักสุดในรอบหลายสิบปีของจังหวัดสกลนคร ซึ่งทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ได้เป็นผู้คอยประสานกับผู้นำท้องถิ่นของจังหวัด รวมไปถึงสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และภาคเอกชนในจังหวัด ร่วมกันรวบรวมเงินในขณะนี้ได้จำนวนกว่าเกือบ สี่แสน บาท ในการเดินเข้าช่วยเหลือ เบื้องต้นได้ประสานขอรถบรรทุกและกำลังพลจากกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ในการเดินทางเข้าพื้นที่ ซึ่งก็จะเริ่มทยอยเดินทางไปในคืนนี้นายธนพลเปิดเผยต่อว่า หากหลังจากนี้สถานการณ์น้ำจะเป็นเช่นไร แต่หากยังมีความจำเป็นเนื่องจากผู้ประสบภัยมีจำนวนมากทางท้องถิ่นในจังหวัดจันทบุรีก็เห็นควรให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องเป็นการเร่งด่วนและพร้อมจะเดินทางไปในพื้นที่ประสบภัยเพื่อช่วยเหลือเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ยังคงประสบอุทกภัยอย่างหนักอยู่ในขณะนี้ด้านนายชาติแจ้งเจริญหัวหน้าแผนกกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีกล่าวว่าขณะนี้ได้เข้าร่วมสนับสนุนทางด้านกำลังพลกู้ภัยและจิตอาสาพร้อมด้วยอุปกรณ์ทั้งเรือท้องแบนซึ่งเป็นของสมาคมและขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมแล้วประมาณ สามสิบ ลำตลอดจนอุปกรณ์เครื่องมือกู้ชีพกู้ภัยเดินทางมุ่งหน้าสู่พื้นที่จังหวัดสกลนครเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยเน้นให้การช่วยเหลือพื้นที่รอบนอกการช่วยเหลือดูแลผู้ประสบภัยที่เป็นผู้สูงอายุเด็กพร้อมการเคลื่อนย้ายรับส่งไปสู่จุดหมายทั้งนี้เป็นผลมาจากตลอดหลายปีที่ผ่านมาจังหวัดจันทบุรีประสบปัญหาอุทกภัยมาอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้างน้ำใจจากพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศต่างหลั่งไหลมาช่วยเหลืออย่างไม่ขาดสายชาวจันทบุรีจึงร่วมแรงร่วมใจส่งต่อความช่วยเหลือคืนกลับให้กับพี่น้องที่ประสบภัยอยู่ในขณะนี้เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระและขอบคุณน้ำใจที่มีต่อกันมาโดยตลอด คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁村。
Ух ты, ебать!
Way to deal with persecution or how to deal with suffering. And I always feel bad for the people in their churches because if we don't know what's going to happen.
Speedway. Two died on Saturday and one on Sunday. It's not yet known what led to the deaths, but at the same rave last year, two college students died, died of drug overdose.
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ เกษตรกรชาวคิชกูฏนักเรียนจากโรงเรียนบ้านเนินมหาดกว่าพันคน ร่วมงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มุ่งเน้นเผยแพร่ความรู้เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อเพิ่มผลผลิตลดต้นทุน ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนชาวสวนทุเรียน ตำบลชากไทย อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี นายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ร่วมเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดี ภายในงานมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยเท้าพ่อ ภายใต้ร่มพระบารมี เพื่อพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน โดยมีเกษตรกรชาวอำเภอเขาคิชกูฏ หน่วยงานราชการ นักเรียนและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงาน โดยได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการออกหน่วยให้บริการฟรี ให้แก่เกษตรกรและประชาชน แก้ปัญหาทางการเกษตร รวมทั้งกิจกรรมส่งเสริมอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่เกษตรกรและครอบครัว โดยเน้นให้เกษตรกรเข้าใจการปรับเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีในการทำเกษตรหรือนวัตกรรมที่เหมาะสม ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการพัฒนาการเกษตร ที่จะช่วยเพิ่มผลผลิตและสร้างแรงจูงใจ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจการผลิตภาคการเกษตร ทั้งนี้จำเป็นต้องมีการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างองค์กรวิจัย และพัฒนาภาคการเกษตร ที่เป็นแหล่งบริการความรู้เฉพาะด้าน ที่มีความสามารถในการเผยแพร่วิทยาการใหม่ๆ ตรงความต้องการและทันต่อเหตุการณ์การจัดตั้งคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้การบริการทางวิชาการ และถ่ายทอดเทคโนโลยีบรรลุผลสำเร็จตามที่มุ่งหวังเร็วขึ้น โดยนำมารวบรวมไว้จุดเดียวทั้งด้านพืช ปศุสัตว์ ประมง พัฒนาที่ดิน โดยอาศัยเครื่องมืออุปกรณ์เข้าช่วยในการปฏิบัติงาน ซึ่งสามารถเคลื่อนที่เข้าไปได้ทุกจุด สร้างแรงดึงดูดใจจากเกษตรกรส่วนใหญ่ในพื้นที่เป้าหมาย เป็นการกระตุ้นเกษตรกรให้เกิดการตื่นตัว และยอมรับนวัตกรรมใหม่ๆทั้งนี้ผู้ที่เข้าร่วมงานต่างให้ความสนใจแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยเฉพาะด้านโรคและแมลงศัตรูพืช วัชพืช สารพิษตกค้าง การขาดธาตุอาหารพืช วัตถุมีพิษทางการเกษตร คลินิกดิน วิเคราะห์และตรวจสอบดินและปุ๋ย ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังลงจากพายุดิเปรสชันเซินกา ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยมีกำลังแรงคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงต่อไปอีกหนึ่งวัน อันหนึ่งพายุเนสาดบริเวณด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์จะมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปทางเกาะไต้หวันและชายฝั่งประเทศจีนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้พายุนี้ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดิเปรสชันแล้วมีการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่อนทางใต้และมีแนวโน้มจะเปลี่ยนทิศทางไปทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะลูซอนต่อไปโดยพายุนี้ไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรี พี อี เอ ได้กำหนดแผนงานการงดจ่ายกระแสไฟฟ้า ระบบจำหน่ายไฟฟ้าแรงสูงเป็นกรณีชั่วคราว เพื่อความปลอดภัยขณะที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ ปฏิบัติงาน โดยมีสถานที่ดับไฟฟ้าบริเวณซอยวัดเกาะตะเคียนทั้งหมด หมู่ แปด ตำบลเกาะขวาง ในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ประกาศขายที่ดินสวนยาง สิบสาม ไร่ เขตโป่งน้ำร้อน เอกสารสิทธิ์ เป็นโฉนด ที่สวยติดคลอง น้ำประปา ไฟฟ้าพร้อม เจ้าของขายเอง สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนกรกฎาคม กระเบื้องยางยี่ห้อล็อกโคโค่ทุกลายปกติแผ่นละ เจ็ดสิบเจ็ด บาท พิเศษ หกสิบเก้า บาท skim coat ยี่ห้อจระเข้สมูทขนาด ห้า กิโลกรัม ปกติแกลลอนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พิเศษ เก้าสิบเก้า บาท สี ไอ ซี ไอ รุ่นอินสปายกึ่งเงา ขนาด เก้า ลิตร ปกติถังละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท พิเศษ เก้าร้อยแปดสิบห้า บาท ลูกบิดยี่ห้อเฮเฟเล่ ปกติชุดละ สองร้อยยี่สิบ บาท พิเศษ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หลอดทอร์นาโด แอล อี ดี ยี่ห้ออีฟ ขนาด ห้า วัตต์ ปกติหลอดละ หกสิบสอง บาท พิเศษ สี่สิบเก้า บาท ชักโครกยี่ห้อสตาร์ สีขาว และอ่างล้างหน้ายี่ห้อสตาร์ รุ่นเวเนซ่า สีขาว ปกติชุดละ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท พิเศษ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปืนยิงกาวขนาด สิบห้า นิ้ว ปกติอันละ หกร้อยแปดสิบ บาท ซื้อหนึ่งอันแถมโพลียูซีน ชาเพิล หกร้อย มิลลิลิตร ขาว มูลค่า สองร้อยยี่สิบ บาท ตู้ควบคุมไฟ เซฟทีคัท สิบสอง ช่อง ขนาด ห้าสิบ แอมป์ ปกติเครื่องละ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซื้อหนึ่งเครื่องแถมตู้ควบคุมไฟ ยี่ห้อ ซี เค วาย ช็อต เกิน สอง ช่อง สามสิบสอง แอมป์ มูลค่า สี่ร้อยสี่สิบ บาท ปั๊มอัตโนมัติ ยี่ห้อฮิตาชิ รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ปกติเครื่องละ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อหนึ่งเครื่อง รับคูปองโลตัส มูลค่า สามร้อย บาท โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สอง แปด เจ็ด แปด